อาแฮมและใน part นี้คือ สองร้อยห้าสิบ วันในเกม Dragon Ball Online The Next Generation ต้องบอกกันเลยว่า part ต่อๆไปเนี่ยจะมานานมากๆ เพราะรอการอัปเดตภาค จี ที ถ้ามีการอัปเดตภาค จี ที มาแล้วเนี่ย บอกเลยว่ามันน่าจะมันมากๆ เพราะว่าผมจะได้มีซูเปอร์ไซย่าโฟร์แล้วก็เนื้อเรื่องต่างๆ ให้ได้รับชมกัน เอาละใกล้อัปเดตแล้วด้วย แต่ไม่รู้วันไหนอะนะ รับชมคลิปได้ เฮ้ยวัยรุ่น คลิปนี้เนี่ยสนับสนุนโดย Dog Bug Shop บริการเติม Robux ราคาถูกๆนะฮะ ดู rate ตรงนี้เลยถูกมากๆอย่าลืมไปใช้บริการกันด้วย และคลิปนี้เนี่ยก็ยังมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาอีกหนึ่งเจ้านะครับนั่นก็คือราวาบักนะฮะบริการขาย ไอ ดี ไก่ตันนะฮะในแบบ Blox Fruits นะครับแถมราวาบักนี่ก็ยังมีบริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มตอนที่นี่เลยครับและร้านสุดท้ายนะนั่นก็คือ Crystal Shop นะครับบริการกดผลต่างๆในแบบ Blox Fruits นะฮะแล้วก็กด game pass ด้วยนะครับแถมยังมีกดเพชรใน All Star Tower Defense นะฮะต้องที่นี่เลยนะครับ Crystal Shop ลิงก์ใต้คลิปเลยนะจ๊ะไปละขายของไปเลยก็ลุย เอาละครับ วันนี้ผมเปิดประเด็นมาที่มีการอัปเดตเข้ามาใหม่เนี่ยไม่รู้ผมบอกคุณยังแต่น่าจะยังไม่ได้บอกกันนะ และการอัปเดตคือห้องแรงโน้มถ่วงนั้นสามารถที่จะฝึกค่า stat เพิ่มเติมได้ ปกติมันเป็นการยิงจิ้วจิ้วจิ้วเพื่อเก็บเลเวลนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเลือกฝึกค่า stat ต่างๆ ถึงแม้ว่าจะเลเวลตันก็สามารถมีค่า stat เพิ่มขึ้นได้ ฝึกกันเลยดีกว่า เอิร์ธเฮ้อเอิร์ธฮ่าผมบอกเลยว่าการฝึกนั้นก็ง่ายมากๆเพียงคุณกดตามตัวเลขที่มันบอกกันนะ ตอนนี้เป็นคูณหนึ่งนะครับ ก็สักพักหนึ่งก็จะเป็นคูณสองกันนะ ก็ได้คูณสองในการฝึกกันนะ มันก็เร็วขึ้น แล้วก็เป็นคูณสี่แม่งกดสี่ตัวภายในเวลาห้าวินาที What the fuck และนี่คือหนึ่งในกิจวัตรประจำวันที่ผมทำตอนที่ผมเข้าเกมมา แต่ก็อย่างที่บอกนะครับว่านี่คือหนึ่งในกิจวัตรประจำวันที่ผมทำยังมีอีกหนึ่งอย่างนั่นคือการไปทำ quest ซูเปอร์ไซย่าในตำนาน เพื่อหาโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์เพื่อที่จะได้ร่างซูเปอร์ไซย่าในตำนาน ซึ่ง quest นี้ทำ สิบสอง ชั่วโมงครั้งหนึ่งโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์โอ้ย เอาละครับในเวลาตัดเข้าสู่ช่วงใหม่ของรายการ ช่วงการ์ตูน เอาเลยวันนี้ฉันจะกำจัดแกเอง ชาวไซย่าที่แสนชั่วร้าย
เฮ้อ อย่างแกเนี่ยนะจะเป็นคนกำจัดฉันโกจิโนต
ใช่แล้วล่ะ ฉันคนนี้แหละจะเป็นคนกำจัดแก ด้วยร่าง ซูเปอร์ ไซย่า ทรู ฮา และนี่คือพลังที่เหนือขีดจำกัดของฉัน
ด้วยพลังอันแค่นั้นคิดจะกำจัดฉันคนนี้อย่างนั้นเหรอ ฉันจะแสดงให้แกดูด้วยพลังแห่งซุปเปอร์ไซย่าที่แท้จริง อ้า
เฮ้แข็งแกร่งมากถ้างั้นฉันก็เอาด้วยเหมือนกันซูเปอร์ไซย่า three ถึงแม้ว่าฉันน่ะจะมีพลังไม่เท่าแก แต่การฝึกฝนของฉันน่ะไม่เคยน้อยหน้าใครมาก่อน เออฉันจะกำจัดแกซะ
เข้ามา
เออเฮ้ย เอ้ยเจ้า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออเดี๋ยวลูกบอลสถาน
ด้วยพลังแค่นี้กันเหรอ
ใช่แล้วพลังแค่นี้แหละที่จะเป็นคนกำจัดแกเองเออเออ เออ เฮ้ย
จะฝันหรือเปล่า กระหลามแค่นั้นจะฝันหรือเปล่า
ฝันแม่มึง ฝันแม่มึงอี อีโง่กูไม่พาเลยไอ้ตัดมึงกับกูมาใส่กันเลยเหี้ยฝันพ่อมึงฝันแม่มึงฝันแม่มึงอีโง่อีโง่อ้าวรอดมาหมดแล้ว
ไอ้ เหี้ย เรามึงก็ไม่ได้เอ้ยเหี้ยมึงแตกมึงแตกกูมึงแตกกู
เฮ้ย เฮ้ย
มึงแตกกูแค่นั้นนะมึงแตกมึงแตกกูเหี้ย
คิดว่าแค่นี้คือเวลาของกูก็เหรอ เอล ไม่หรอก ไม่ มันไม่จบอย่างนี้
เหี้ย
ยิงอ่ะ
มึงจะหนีไปไหนเออ
เอาละครับตัดฉากมาตอนนี้เราอยู่ในโลกอนาคตเราจะเข้าเซลเกมหรือว่าศึกชิงเจ้ายุทธภพของเซลนั่นเองครับซึ่งการที่จะเข้าไปเล่นได้นั้นต้องรอคนที่ครบแปดคนแล้วบอกเลยว่าไม่ไม่มีใครเล่นเลยรอไปหนึ่งชั่วโมงแล้วก็ยังไม่มาสองชั่วโมงก็ยังไม่มาก็เปลี่ยนใจแล้วกันนะครับคุณผู้ชมไปเล่นแบบศึกชิงเจ้ายุทธภพปกติก็ว่าน่าจะดีกว่า และแล้วในเมื่อรอห้องไปสักพักหนึ่งก็ได้คู่ต่อสู้เป็น <laughs> โอ้ย เผ่าพันธุ์เซลล์เลเวลเจ็ดซึ่ง L of Star Tower Defense เจอกับมันไปรอบหนึ่งแล้วก็โอ้ยสงสารจริงๆเลยว่ะเวลห้าร้อยเวทเลเวลเจ็ดพอเวลอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมันเป็นเผ่าเซลล์เวลเจ็ดแม่มึงไอ้เหี้ย กูเจอเวลเจ็ดไอ้เหี้ย
ไม่เอาเลยไม่หนุกเลย ไม่หนุกเลย มันจะเข้ามาเพื่อเหี้ยเลยวะ
กูพุ่งชนมันทีเดียวมันแตกเลยสัส
อันนี้เวลเจ็ดมันชื่อเป็ดโลนะ เอากูเอากูได้บอกกับเป็ดโลคุงงี้อ่ะเอาปอม
เวลเจ็ดไอ้เหี้ย
ดูเวลาสังหาร
กูพุ่งชนมันทีเดียวแตกอ่ะ
มาแล้วมาแล้วโอ้เพสามด้วยอ่ะโอ้ในที่สุดกูจะได้วินหนึ่งแล้วได้วินหนึ่งแล้ว กูจะออกได้มาด้วยกันไม่แปลงร่าง
อืม
อ่ะอยู่เลยดิ
อ๋อไอ้เหี้ยกูเจอ
มา ไม่แปลงร่างไม่แปลงร่างไม่แปลงร่างเอาดิกูเอากูไม่ต่อยกูไม่ต่อยกูไม่มาต่อยกูเอา กูไม่มาต่อยกูดูท่าทีน่าสมเพชของมันดิเอวเหี้ย กูไม่มาต่อยกูเลยอ่ะเอ้ยอะไรอ่ะน้องแค่นี้หรอถ้างั้นก็ จิ้ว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 
ภูมิใจนะไอ้เหี้ยชนะไก่อะ
จิ้ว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  เหี้ยตาย
อืม
เอาแล้วมึงฟังกูนะมึงฟังกูนะ
อ่า
คอนเทนต์ต่อไปของเราในวันนี้คือเราจะปลอมแปลงเป็นชาวไซย่าที่ไปดึงความยุติธรรมเว้ยใครที่แบบมันอยู่ในจักรวาลเนี่ยมันต้องโดนกำจัด
อ๋อ
พวกกูนะเพราะพวกมันนั้นชั่วร้ายถามว่ากูมีหลักฐานไหมไม่พวกกูคือตัวตัดสินทุกอย่าง มึงก็ใจไหมโง่ ไปเลยเอลสามตือ สามตือไปเร็วเราจะเริ่มจากไอตัวนางโง่ก่อนนี่นี่นี่ไอพวกที่มันฟาร์มอยู่นี่ไงเอลมันกำลังทำร้ายชาวไซย่าเอลมาเร็ว
ไปดิไปดิ ต้อง
มาดิกูอยู่นี่ไงมึงเห็นกูเหรอ
มึงอยู่ไหนอะ มึง
อยู่ไหนอะ
สี่เก้าโอเดีย
เออเนี่ยดูดิมันกำลังทำร้ายชาวไซย่าที่ไม่มีทางสู้เอล เฮียสองตัวเลยอะดูดิเขาจะกำลังจะตายแล้วเอล มึงมึงมึงจัดการเลยมึงจัดการมัน
ตัวไหนกูต้องจัดการตัวไหน
เอาเลย จะทางของกูมึงเอาตัวหนึ่งอะเดี๋ยวกูอีกตัว
อ่ะกูเจอแล้วไอ้เหี้ย
เอาเลย
แตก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 แล้ว
สามารถ สวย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 
กูพุ่งชนมันเม็ดเดียวแตกเลยเหี้ย
พี่กูเจอนี่ละกูจับมันเองกูจับมันเองกูจับมันเอง มันโดนลุมโดยกูกับบอทเอล สามารถเรียบร้อย
มันจะตายมันจะตายมันจะตาย
ไม่กำลังจะตายเลยเอาฆ่ามันนี้จิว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 
แตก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 
เฮ้ยบอทมันจะฆ่ากูเฮ้ยกูเป็นผู้ประดึงความยุติธรรมไอ้โง่มึงจะมาฆ่ากูทำไมอ่ะ เอ้า
เป็นฮีโร่แทบตายสุดท้ายพอก็ยังเห็นเป็นศัตรูเหี้ย
เออ สุดท้ายเธอก็ไม่รักอ่ะดูดิ งั้นเธอก็ตายแล้วกันอีดอกนี่มึง งั้นเธอก็ตายซะ ไปเถอะแอลดาวดวงนี้ไม่เหมาะกับเราแล้ว จงมุ่งหน้าไปสู่ดาวถัดไปกันเถอะเรือยานเดี๋ยวนี้ เราตามกูมา
ติดเอ็นคอมแบทอยู่เหี้ย
เราจะมุ่งหน้าไปดาว
เฮ้ยนั่นไง
สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด มึงเห็นเปล่า
อ่ะเห็นแล้ว
เออ มันอยู่คนเดียวด้วยพอ สี่ร้อยแปดสิบเจ็ด เสร็จปุ๊บเราก็จะไปกระทืบไปสองตัวที่เป็นฟาร์มอยู่ <laughs> ทางขวา ที่คลิปนี้แม่ง toxic อย่างแท้จริงเลยว่ะ
โคตรเหี้ย
เอาละครับพี่น้องตอนนี้ผมอยู่ที่ดาวสักอย่างหนึ่งเอ้าเอ้ามันออกจากดวงดาวแล้วเอ้า แค่อะไรวะกูเพิ่งมา
เอ้า
<laughs> ตามมันไปดิ
เออ มันมันกำลังจะไปดาวไซย่าหรือเปล่า
เอาเอา โอ้พังมาเนี่ยเราเอาไอ้สามคนนี้ก่อนดีกว่าอืมวิแต่เวลมันค่อนข้างเยอะเนี่ย มันจะสวนกลับไม่เป็นไร แค่สี่ร้อยสิบเจ็ดเองอ่ะสามต่อสองชิวๆ
สามต่อสอง เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่อยู่ในแคปซูลบินหนีไปแล้ว
เฮ้ย เออ มันนี่ดีกว่าเอา
เหี้ยเนี่ยเฮ้ยนี่เผ่าโบแจ็ค
ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่เผ่าอะไรอ่ะเฮ้ยเผ่าหมายเลขสิบแปดหรอเผ่าหุ่นยนต์เหรอ
อืมกูตุยท้องเลย เนี่ย
กูยิงมาละยิงพลังใส่ปิ้ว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 อ่ะ
น่าจะใช่นะ น่าจะเผ่าแอนดรอย
เออหอยดอยงั้นก็เอล ด่วน เวลามีจำกัด
แป๊บนึงดิ
ฮึบ เฮ้อเอาละครับพี่ ขอซุปเปอร์ไซย่าในตำนาน มาบวกใครเอาเคยคูณยี่สิบไป เออต้องอย่างงี้มาดีมากแอล อุ้ยมีผมแล้วว้าวไหนดูดิหล่อไหมเฮ้ยหล่อนะเนี่ย ทำไปเล่นไป
อืม
อืมตายใจโง่กำลังฟาร์มอยู่พอดี อู้แรงมากโอ้โห อู้ชุดเดียวแตกเอ้าโคตรแรง แรงมาก
เหลืออีกตัวหนึ่ง
นี่ใครเนี่ย อันนี้ใครเนี่ยขอแบบทีเดียวนะแบบดูดิ
ปัญญาอ่อนตัวเนี้ย
โอ้โห
แตก
เยี่ยโบแจกมันกลางจังวะ โอ้ยโบแจกที่แต่น่านับถือ อืมอันนี้ใครเนี่ยคนเดิมขอทีนึงนะ วิวโอ้โห แตกหมดเลย เฮียโอ้โหสุดยอดเลย toxic มากกูชอบกูชอบเฮ้ย
เฮ้ย เชี่ยอะไรเนี่ยเวลสามร้อย
กำลังรับ quest อยู่ กำลัง quest อยู่เปรี้ยว เฮียทีเดียวตายหมดเลยอ่ะน่าเกลียดมาก toxic มากเอล ถ้าเรานั่งยานได้ป่าวะนั่งยานอะไรเงี้ย
ได้
นั่งสองคนนะนะ
เออ
เออว่ะเย้ดาวตัวนี้ไม่เหมาะสมกับเราอีกต่อไปแล้ว
ทำไมมันมีแต่ไก่วะพวกเวลห้าร้อยหายไปไหนหมดวะ
เออเวลห้าร้อยหายไปไหนหมดวะเหมือนตีตะไก่เลยคลิปเนี้ย
อืม
toxic กูดูจะด่ากูไปเนี่ยไม่เป็นไร กูจะทั้งหมดเอง ไหนวะอันนี้นี่คนนี้ แปลงมาซุปเปอร์ซีโอ้
เอาไอตัวเดิมนี่ว่ะพวกเดิมเมื่อกี้นี่ว่ะ
ไอ้นี่อ่ะเอ้าจับไม่ได้ อืมมึงดูมาดิมึงว่าถ้ากูแบบว่าใช้สุดยอดพลังอันเนี้ยมันจะแรงแค่ไหนกันเชียววะ
มันไม่ตายหรอกจริง
ทั้งที่แบบไม่ได้อัพค่าไอ้เนี่ยด้วยอ่ะเออลองดูดิ
มันไม่น่าตาย
นี่อ่ะอย่างเงี้ย โป๊ะไม่โดนด้วยโดนปะ โดนโดนโดน
ไม่รู้
โดนหรือเปล่าวะเนี่ยไม่รู้อ่ะ
โดนบอดไงเฮีย
เออโดนบอทเหมือนจะโดนบอทแจ๊ะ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 
เอ้า
ตายแล้ว
<laughs> มันคงงงอ่ะนึกว่า มันดูเวจิต้าตัวดำเลย
วีตาวีตา วีตาเก่งกลัววีตารู้สึกเก่งกลัวรู้จักแบบเบจิต้าแบบท้องโบไว้เอาเคยดูวะเบจิต้าท้องโบ
ไม่ใช่ท้องโง่
มันรังแกผู้ที่อ่อนแอกว่า
วิ่งหนี วิ่งหนีเหี้ย
ดูดิมีกี่กี่กี่ สนุกจังเลยย่า มีดีไปไหน วู้ เราคือมาดึงความยุติธรรมมึงนี่มันชั่วเอลมึงอย่ารู้สึกผิดโอเคไหมเพื่อน มึงนี่มันคือพวกชั่ว
ใจกูเจ็บใจกูเจ็บไอ้เหี้ย
มึงนี่มันคือพวกชั่วมึงนี่มันคือพวกชั่ว
ใจกูเจ็บใจกูเจ็บ
มันมาดีไปแล้วแล้วอ่ะ จับทุ่มวับ จิ้ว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 
เฮ้ยมันพิมพ์อะไรอ่ะ
จิ้วอะไรอ่ะเอาดีมันจะ ใส่
Can you โอ้ยมันพิมพ์ด่าแล้วเหรอมึงดูดิ
มันมันจะใส่เราเหรอ
ขึ้นแท็กแท็กแท็ก
มันจะกล้าใส่เราอ่ะมันอาจจะรอเราแบบล้างหมดก่อนก็ได้นะ
นอตดูขนาดที่เรามันทำมันเยอะขนาดนั้นแต่มันยังไม่สวนเราอีกอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยคุณรู้สึกผิดเลยวะเอล เฮ
เหี้ย้
ย
มือ มือก็ยังจะ ชั่วร้ายตีมันอีกได้ล่ะ
เรารู้สึกผิดว่ะเพื่อน ไม่อยากทำแล้วคอนเทนต์นี้พอกันเถอะ พอกันเถอะ
มึงรู้เหรอไอ้เหี้ย
ถ้าคนดูบอกว่าเรา toxic เราก็จะบอกคนดูว่าผมมันเน้นพยายามที่จะฆ่าเท่าไหร่ เชื่อคนหน้าด้านเลยพอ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 
ตีก็แรงไอ้เหี้ยตีแรงแบบแรงเหี้ยๆเลยอะ